สีฟ้าชมพูช่วยเชิดชูให้ดูเด่น สมกับเป็นสถาบันอันมีค่า
โรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล เปิดทำการสอนมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด อายุการก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน เก้าสิบหก ปี เมื่อในอดีตได้อาศัยศาลาวัดเด่นชัยเป็นที่เรียน ต่อมาเมื่อวันที่หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คณะกรรมการท้องถิ่นได้ก่อสร้างอาคารเรียนถาวรขึ้น ณ หมู่ที่สอง ตำบลเด่นชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่
และได้ทำการเปิดการเรียนการสอน
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ทางราชการได้ขนานนามว่า โรงเรียนประชาบาลตำบลเด่นชัยหนึ่ง ต่อมาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก คณะกรรมการครู ราษฎร ได้ย้ายโรงเรียนมาทำการก่อสร้างใหม่ในที่ดินราชพัสดุ กรมธนารักษ์ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเด่นชัย บริเวณหน้าวัดเด่นชัย เป็นอาคารไม้สองชั้น มุงด้วยสังกะสี มี สิบสี่ ห้องเรียน และได้เปลี่ยนนามใหม่ว่า โรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล ปัจจุบัน โรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีเนื้อที่ สิบแปด ไร่ หนึ่งงาน หกสิบห้า ตารางวา โรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน สี่ร้อยแปดสิบห้า คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดจำนวน สามสิบเอ็ด คน หัวหน้างานบริหารสี่ฝ่ายได้แก่ หัวหน้าฝ่ายงานบริหารบุคคล นางสาวสมพิษอยู่คง หัวหน้าฝ่ายงานบริหารวิชาการ นางวิไลวรรณเสนาธรรม หัวหน้าฝ่ายงานบริหารงบประมาณ นางสวภาคจอมพุทธา หัวหน้าฝ่ายงานบริหารทั่วไป นายชัยยาฟั่นเฟือย บริหารงานโดย นางแสงเดือนคำมา ผู้อำนวยการโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล นายอัตพงษ์ใจดี รองผู้อำนวยการโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล ปรัชญาของโรงเรียน มีวินัย มีความกตัญญู รอบรู้วิชา รักสามัคคี คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล ประธานกรรมการสถานศึกษา นายสมศักดิ์เจริญคำ กรรมการผู้แทนพระภิกษุสงฆ์ พระครูปลัดศิลป์ ฉันทธรรมโม พระกิตติศักดิ์ ฐิตะเมโท กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ นายสุทธิชัยสกุลรักษ์ นางสุนันทาสิริวา นายสังคมโปร่งจิต นางรัตติยาขวานเพชร นายสุรินทร์ศรีใหม่ นายมนูญเทียมแสน กรรมการผู้แทนผู้ปกครอง นางสุดารัตน์พลแหลม กรรมการผู้แทนศิษย์เก่า นางพิสมัยปานเทศ กรรมการผู้แทนชุมชน นางสาวหนึ่งฤทัยบุญวงศ์ กรรมการผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นายนิคมชุ่มใจ กรรมการผู้แทนครู นายภาสพลสุขวาจา กรรมการและเลขานุการ นางแสงเดือนคำมา
ประมวลภาพการจัดกิจกรรมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมวันไหว้ครู ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ พิธีถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเขียนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย การฝึกอบรมนักเรียนลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราว โรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล รับการตรวจติดตาม การใช้นวัตกรรมขับเคลื่อน การจัดการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เชิงประจักษ์เขตพื้นที่การศึกษาของโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล โดยท่านดอกเตอร์อโนไทย ไทยวรรณศรี ผู้อำนวยการสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา และที่ปรึกษาด้านเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมวันคริสต์มาส ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ การประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมกีฬาสี ฟ้าชมพูเกม วิถีใหม่ต้านภัยยาเสพติด การแนะแนวการเข้าศึกษาต่อชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับที่หนึ่ง การประกวดโรงเรียนกายภาพดี ประเภท โรงเรียนขนาดใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตสอง กิจกรรมวันสถาปนายุวกาชาด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมรณรงค์ความปลอดภัยบนท้องถนน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เข้าค่ายลูกเสือยุวกาชาด ลูกเสือสำรอง ลูกเสือสามัญ และยุวกาชาด การประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที กิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรม The Locals Tourist เด่นชัย Attractions กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ กิจกรรมการแข่งขันสัปดาห์วิชาการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมปัจฉิมนิเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่